รายงานผลการดำเนินกิจกรรม โครงการครูป่าไม้ สนองงานพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เรียนรู้ณสถานที่แห่งนี้นะคะ ในการเข้าเยี่ยมชมวันนี้นะคะก็คณะศึกษาดูงานในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสอันดีนะคะที่เราจะได้เปิดประสบการณ์
ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะทำงานโครงการครูป่าไม้ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชสีมา ดำเนินกิจกรรมในบทเรียนเสริม นักอนุรักษ์น้อยตามรอยพระราชดำริ
ลังสบายปรบมือพัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเชิญชมไม่ได้ดูถูกเราเพลงอะไรกันเราปรบมือพัน
อุทยานแห่งชาติไทรทองก่อตั้งเมื่อวันที่
ครับ
เดือน
ธันวา
พศ
สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ตบมือให้เพื่อนหน่อย อ่าไอศกรีมกระเจียว มี สองที่ในโลกนะครับ อยู่ที่ป่าหินงามแล้วก็ไทรทองนะครับ
ชนะได้เป็นกระต่ายอ่าหากระต่ายที่เป็นกระต่าย
กระต่ายอ่า
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ปากกระเป๋ายิงชุบอ่า
อ่า ชนะเอาไปไหนไปนกนกอ่ะพี่เดียเป็นนกนกอ่า
เป็นนก นกแล้ว
ไปหานกยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบอ้าวเป็นลิง
ลิงอ่ะลิงไหนลิงขอลิง
อ้าวขอลิงอีกขอลิง
ลิงขอลิง
โดยนำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านท่าโป่ง ตำบลวังตะเข้ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ จำนวน ห้าสิบสาม คน ทัศนศึกษา ณ อุทยานแห่งชาติไทรทอง เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ระบบนิเวศ ความสัมพันธ์ระหว่างสรรพสิ่ง ผ่านกิจกรรมให้ความรู้ สอดแทรกการสันทนาการ และการเดินศึกษาธรรมชาติ ชื่นชมความงาม และความมหัศจรรย์ของต้นไม้พันปี
แขนงใบข้างละ สิบสองถึงสิบเก้า เซน
และพักผ่อนหย่อนใจ ณ ผาพ่อเมือง ก่อนจะเดินทางไปยังโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริ ป่านายังกักจังหวัดชัยภูมิ เพื่อศึกษาแนวทางพระราชดำริ ด้านการอนุรักษ์ที่จะสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ พร้อมกับดำเนินกิจกรรมนักสืบสายน้ำณด่านหนองปล้อง แหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับน้ำ ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลกของเรา โดยศึกษาและสังเกตตัวอย่างสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่ได้มาจากแหล่งน้ำด่านหนองปล้อง ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดคุณภาพของน้ำว่ามีความสะอาดในระดับใด กิจกรรมในครั้งนี้ทำให้เด็กๆได้รับความเพลิดเพลิน และประสบการณ์ใหม่ๆ ซึ่งจะสามารถเป็นแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนอนาคต ปลูกฝังให้พวกเขารู้สึกรักและหวงแหนธรรมชาติ และยังสามารถนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปใช้ประโยชน์ต่อไปได้อย่างเหมาะสมอีกด้วย ส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชสีมารายงาน